สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
พบกับพวกเรากันอีกครั้งนะครับกับรายการ
มัน
เล่น
อย่างนี้
วันนี้ก็จะมาทายปัญหาเกี่ยวกับเซนไตกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมีให้เล่น3ข้อเหมือนเดิม ข้อแรกเนี่ยร่างที่แปลงร่างเนี่ยสิ่งที่ต้องมีทุกตัวเนี่ยคือหน้ากาก แล้วก็แต่ละกระบวนการที่จะต้องต่างกันแน่นอนก็คือตาหรือช่องที่สำหรับมอง
ช่องตามอง
ช่องตามองเนี่ย
ตายละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพไอ้ช่องตามองเนี่ยดำๆเนี่ยแล้วก็จะให้ทายว่าเป็นของใคร ถ้าตอบชื่อเรื่องถูกได้1คะแนนถ้าตอบตัวถูกด้วยได้อีก2คะแนนจะเป็น3คะแนนโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มข้อแรกกันเลย
มาลอกกันบ้านผมอะ
ช่องตามองเหรอ
เชโดมึงใครเนี่ย
จะใช่ไหมนะ โอ้ตายแล้วกู
ไม่รู้ครับมา เปิดฟึบ
ผมตอบเป็นช่องตามองของไอ้ไฟเลสจากไฟแมน
ผมตอบโกไคซินเวอร์ครับจากกระบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ
คือ
Five Red ครับ
เฮ้
อ้าวใช่ด้วยดีนะกูไม่ตอบไฟบู
ย
สายวินเทจ
ตัวของไฟแมนอ่ะมันจะมีไอห้าเหลี่ยมตรงเนี้ยแต่ตัวมันน่าจะไม่เหมือนกันหรืออาจเหมือนกันที่จำไม่ได้นะแล้วมันจะมีสัญลักษณ์เป็นตัวโน้ต
ไม่รู้จักไฟแมนรู้จักสกายเรนเจอร์
ดีนะกูกั้นใจไม่ตอบสกายเรนเจอร์แย่เลย
โอเคครับไปที่ข้อต่อไปกันเลย
มันจะใช่ที่กูคิดไหมเนี่ยเอ๊ะอาจจะใช่นะ
สะกดงี้บอกว่า มา ตอบครับ
อาบาเรบูของ
อาบาเรบูเหมือนกัน
อาบาเรเจอร์
อาบาเรบูถูกต้องครับ
เย้ ไทรเซราทอปมี3เขา มันไม่มี
สามตัวเนี้ยหน้ากากมันจะไม่เหมือนกันเลยอย่างไอเรสมันจะเป็นเขี้ยวสีเหลืองมันจะเป็นโค้งจะมีอาบาเรบูที่ข้างล่างมันจะไม่มีอะไร
ไปข้อที่3
อุ้ย
อุ้ยใช่ใช่มั้งใช่มั้ง
ไม่คุ้นอ่ะ ไม่รู้อ่ะเดา
โอเค
จูโอเอเลเฟนจากจูโอเจอร์
โอ้ยกิงกาเลสคอสมิกกิงกาแมน
ไม่มีใครถูกนะครับ
เอ๊
ไม่ใช่ว่ะ
ใครอ่ะ
ตัวนี้คือ
โห
โกกะไลเจอร์
กูกาเลเจอร์มี
มันไม่ค่อยขึ้นกลางปกซีดีอ่ะโอ้ยคนน้องยิ่งแล้วใหญ่เลยยะ
คนพี่จะเด่นเหรอคนพี่มันจะยืนข้างหน้า
ข้อที่4ครับ
อุ๊ยใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่อาจจะใช่
วัดกันตรงนี้อ่ะ <laughs> วัดกันตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ได้มีแค่สองนี่หว่า
ไม่ซ้ายก็ขวาเอามา
เกาไว้
เกาไว้
เกาเรนเจอร์ไม่ได้ลอกนะเนี่ย
แต่เกาไว้ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าเป็นกาโอเลสอ่ะแต่มันจะโค้งไปเลยแต่เกาไว้มันมีเหมือนปากแมวอ่ะ
ของข้อแรก
ไม่รู้ไม่เซนนะ
ข้อสุดท้าย
อุ๊ย
อุ้ย
ไอตัวนี้มันมีชื่อเหรอมีชื่อถ้ามันใช่ที่มันไม่มีชื่อเรื่องนะไอเนี่ย
ไม่รู้อันเนี้ยผมจะเดาแล้วคุ้นอยู่ตัวเดียวใช่เหรอวะ
อ่ะมา เดกาเลสเดกาเรนเจอร์
นินจาแมนคาคุเรนเจอร์
ว่ากะเลสแน่ๆอ่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ไอสัตว์เอ้ โคนแบล็ก
โคตรยากเลยแม่ง
ไม่คิดว่าไอ้นี่มันจะใหญ่ขนาดนี้ไง
ถ้ากับว่าจ้าถูกไป3ข้ออาร์ตถูก2ข้อจ้าจะมีอยู่9คะแนน
โอ้ย9เลย
มีอยู่6คะแนนครับ มาถึงข้อ2ของเราครับจากที่เห็นตัวคนไปแล้ว step ถัดไปก็คือหุ่น
กูว่าแล้ว
หุ่นอีกแล้ว
หน้าของหุ่นที่เห็นอยู่เนี่ย
ได้มองหน้ามันด้วย
เป็นหุ่นมาจากเรื่องอะไร ถ้าตอบชื่อเรื่องถูกก็ได้คะแนนไป
เสมอ
เลยครับ
อุ้ยโอ้ยแหม
อะจุย
ตอบชื่อเรื่องมา
เกคิโทจาเกคิเรนเจอร์
เกคิโทจาเกคิเรนเจอร์เหมือนกัน
เกคิโทจา
เกคิโทจา
ถูกต้องครับผม
มันมีแก้มมันดำ
แก้มดำปากเสืออยู่ในปากมันอยู่ในปากต้องอ้าปากก่อน
ข้อ2นะครับไป
อุ้ย
แม่เอาชื่อขบวนการไปเดียวแล้วกันใช่ไหมไม่รู้ใช่ไอหุ่นตัวสุดท้ายในไอหุ่น prototype ในโกโกไฟป่ะโอเรนเจอร์มั้งของคิงเรนเจอร์หรืออะไรเปล่า
จูเรนเจอร์ไอตัวที่ขี่คิงบาคิออนอะโกริวจิน <laughs> ไม่รู้
คือหน้าตามันดูไม่ค่อยเป็นมิตรนะอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่โดนปลุกมาหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ดูนะโอเรนเจอร์ไม่ได้ดูเยอะ
พีระมิดเหรอ
คำตอบของข้อนี้ก็คือโอเรนเจอร์
อ้าวเหี้ยเสือกถูกด้วยเห็นมันดูลึกลับดีน่าจะโอเรนเจอร์
มึงใครเนี่ย
เรื่องอะไรกันนะ
อ่ะเรื่องนี้แล้วกัน
เรื่องไหนหุ่นเยอะๆมั้งวะ
ที่จริงเดาเรื่องก็มีสิทธิ์ถูกหุ่นนะเพราะว่าหุ่นบางทีมันมีหลายตัวในเรื่องเดียวกันเงี้ย
อ่ะไปเทอร์โบเรนเจอร์ป่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เมกาเรนเจอร์เดาว่าเป็นกาแล็กซี่เมกา
มันมีกลมๆอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นท่อไอเสียหรืออะไรเปล่าอาจจะเป็นแนวรถยนต์
คำตอบข้อนี้ก็คือ Time Ranger ครับ
โอ้ย
ทำชาโดว์
ไอหัวสามเหลี่ยม
โอ้
สามเหลี่ยมที่มันพับขึ้นลง
เบต้าเหรอเขาจำแต่ไอตัวอะไรนะเบต้าเอ้ยอัลฟาเสียงแดงอ่ะไอ้นี่มันเบต้าไม่ค่อยได้ใช้
ข้อต่อไปครับ
โอ้ยเฮีย
มึงใครเนี่ย
โอ้ผมรู้จักตัวนี้
ตัวอะไรเนี่ย
ทาเวเลียนครับ
มาจีเรนเจอร์ป่ะ
ถูกต้องครับมาจิเรนเจอร์มาจิทาเวเลียนเลย
มันมีโค้งอย่างเงี้ย
หน้ามันเหมือนอาบังอ่ะ
มันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นเวทมนต์อะอะไรของ
เห็นหน้าแล้วจะรู้ว่ามันหัวมันเป็นป่อง
โอเคนะงั้นข้อสุดท้ายไปเลยครับ
อุ้ย
โอ้ยปรับเซียน ตัดเชือกชิบหายเลยตัวนี้
เดา
ต่อให้จะเดากูก็เดาไม่ออกอ่ะไม่รู้
อ่ะโอเคตอบ
โบเคนเจอร์
โกเซเจอร์
และคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือ ริวโซเจอร์
กูว่านะริวโซเจอร์
ริวโซเหรอโอ้โห
มีแหลมๆตรงแก้มไง แต่ดีนะไม่ตอบเคียวริวเจอร์
ตอนนี้คะแนนรวมเจ้าได้12และอาร์ตได้8คะแนน หลังจากที่ประกอบร่างเสร็จแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อก็คือ จังหวะเรียกอาวุธเรียกดาบออกมา
จังหวะเรียกอาวุธ
ภาพที่เห็นนี่จะเป็นภาพจังหวะที่เรียกอาวุธออกมา ให้ตอบว่าตัวเนี้ยมาจากหุ่นมาจากเรื่องอะไร
โอ้โห
โอ้โห
ข้อหนึ่งไปครับ
อ่ะโอ้ง่ายแล้ว บอกชื่อเรื่องบอกชื่อเรื่องใช่ไหม
ชื่อเรื่องบอกชื่อเรื่องก่อน
ซากุเรนเจอร์
มูเดกิโชกุน
ถูกต้องครับผม
ไม่รู้ว่าเห็นไอ้ตราข้างหลังเลยรู้
ดาบประคาบครับอันนี้ดาบที่มามันเป็นเหมือนไอ้สัญลักษณ์ปลาที่อยู่บนปราสาทญี่ปุ่นอ่ะ มันเอามาทำดาบ
ข้อสองไปเลย
โอเคโอเคโอเค
ดีนะไม่ให้ตอบชื่อหุ่น
เฮอริเคนเจอร์
เฮอริเคนเจอร์
เฮอริเคนเจอร์ถูกต้องครับผม
อาวุธมันน่ะเวลามันเอามามันเป็นลูกบอล
เป็นเหมือนกาชาปองอ่ะคือหุ่นแต่ละตัวมันจะเหมือนตู้ไขกาชาปองจะมีเหรียญของอาวุธแล้วก็หยอดเหรียญเข้าไปบิดไข แล้วลูกกาชาปองมันจะโผล่มาที่หน้าอกของหุ่นยนต์แต่ละตัวแล้วข้างในจะมีอาวุธอยู่
ไปที่ข้อต่อไปครับ
ชื่อเหี้ยอะไรวะ
น่าจะเรื่องนั้นมั้ง
ตืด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 
เมกาเรนเจอร์
โกอนเจอร์
แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ Go on Ger
วะ
ตืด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 อาวุธชิ้นนี้รู้สึกจะอยู่ตรงขา มันเป็นดาบสีน้ำเงินอ่ะเปิดข้างขาแล้วหยิบข้างรถบัส มีไม่กี่เรื่องที่เปิดข้างขาหยิบอ่ะ
โอเคข้อต่อไปครับข้อ4
โดนนำแล้วอ่ะ
เหี้ย <laughs> ไม่รู้
เหลี่ยมเหลี่ยมเหรอน่าจะใช่นะน่าจะใช่
ดูไม่ออกว่ะ ขอเวลาได้ไหม
ดงบาเทอร์
แล้วก็กับ
โอเจอร์
คิงโอเจอร์และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ตึ้ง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 
คิงโอเจอร์ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
แพ้แล้ว
จริงเหรอผมเดานะ
เดี๋ยวมันมีเหลี่ยมๆมานึกว่ามึงอะไรทะลุมิติอะไรสักอย่าง
ผมดูข้างหลังอะมันเป็น green screen มึงหาแมงปอตรงไหนเนี่ย
นึกว่าดาบมันทะลุมิติอะไรสักอย่างมาไง
คิดเหมือนกันว่ามันคือมิติมันคือ warp เหี้ยสักอย่างนะ
โอเคครับข้อสุดท้าย
แม่
ก็
ใช่บอกว่า
เหี้ยอะไร
ใช่บอกว่า
มึงอะไรเนี่ย
ก็น่าจะใช่อ่ะนะเมกาเรนเจอร์
เมกาเรนเจอร์
เมกาเรนเจอร์เป็นคำตอบที่ ไม่ใช่ครับ อันนี้คือ Five Man
อ้าว
ไฟแมนโอ้แฟนคลับไม่เหรอโอ้
ผมแล้วมาผมสกายเรนเจอร์
สรุปข้อนี้จ้าได้ไป2คะแนน อาร์ตได้ไป4คะแนนสรุปคะแนนจ้ามี14อาร์ต12ครับจ้าชนะ
อยากชนะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือมีทำโทษด้วย
พี่ชาย อี
อ่ะปาก
โอ้โหอร่อยเชียว
เดี๋ยวยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้ถอดทำไม
ได้ได้
กินกินไป
กินใหม่กินใหม่
ได้ครับได้
ทำเป็นยังไม่กินทำเป็นยังไม่กิน
เออทำไมยังไม่กิน
ผมไว้ก่อนเดี๋ยวป้อนใหม่เดี๋ยวป้อนใหม่ผมไว้ก่อน
กินไปก่อนกินไปก่อน
อันนั้นฟรีไปอันนั้นฟรีไป
จะอ้วก
แล้วก็คนแพ้เรามีบทลงโทษ
กินจอห์นนี่แบร์ครับอาร์ม
กินจอนนี่แบร์
น้ำหูน้ำตาไหล <laughs> เอาละครับก็จบกันไปแล้วกับมันเล่นอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านก็มีความสุขกันนะครับแล้วก็
จะไปอ้วนทิ้งอะเร็วๆ
ห วังให้ทุกท่านมีความสุขกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้พี่อาร์ตไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าเราเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรวันนี้อ้าวไปเรียบร้อยโล่งเลยทีนี้อ้าวไปแล้วครับสวัสดีครับ